บ้านเราก็จะมีประเพณีต่างๆตามเดือนต่างๆนะครับ
เหตุสิบสองคองสิบสี่
ในประเพณีของภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้
ค่ะ
เราก็มีประเพณีวัฒนธรรมที่น่าศึกษา
ค่ะ
น่าไปเที่ยวน่าสัมผัสนะครับ
อือฮึ
วันนี้ฉันจะพาไปบ้านฉันนี่แหละ
โคราชนี่
โคราชกันเองนครราชสีมาหรือว่าเมืองโคราชนะครับเพราะว่าเขามีประเพณีบุญกุ่มข้าวใหญ่นะต้องออกเสียงแบบนี้เด้บุญกุ้มข้าวใหญ่
เออ มีอะไรเรา กุ้ม
นะครับกุ้มเข่ากุ้มเข่าคำว่ากุ้มเนี่ยก็คือก้อนนะครับกุ้มกับก้อนเนี่ยเดียวกัน
อ๋อ เป็นกุ้มเป็นก้อนน่ะเหรอ
เอ่อเป็นกลุ่มเป็นก้อนนั่นแหละเป็นกลุ่มเป็นก้อนตอนนี้บ้านฉันเนี่ยเวลาออกเสียงต้องออกว่ากุ้มเข่าใหญ่
อ
นะกุ้มืเข่าใหญ่นะครับก็คือเป็นการทำบุญนะฮะถ้าแถวบ้านคุณรัชนีน่าจะเป็นอะไรเขาเรียกลานข้าวอะไรนะ
ม บุญลานบุญคูณลาน
อาบุญคุณลานอะไรคล้ายๆกันนั่นแหละนะครับ
อืม
ก็จะเป็นประเพณีที่มีการ จัดเดินขบวนนะฮะของหมู่บ้านต่างๆ นะครับก็มีควายเห็นไหมฮะมองเป็นควายเนาะ
อืม ควายหรือจระเข้ฮะ
ควายนะครับใช้ทำนาแล้วก็มีช้างสมัยก่อนนี่นะครับมีเรื่องของช้างที่นครราชสีมาเขาก็มีช้างนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็มีช้างมาร่วมขบวนแห่แบบยิ่งใหญ่ด้วยนะฮะนี่แหละครับงานบุญคุณลานจัดที่ตำบลทับสวายอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าบุญกุมเขานี่นะครับพี่น้อง นะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทับสวายคุณสิทธิชัยก็ นะฮะ พาชาวบ้านร่วมกันทำแล้วก็มีขบวนแห่มีขบวนฟ้อนรำนะครับใส่ชุดนะฮะพาพื้นถิ่นพาไหมนี่ชุดงามๆลำแบบนี้นะครับ
อืม
เพราะว่าประเพณีการทำข้าวนะฮะนาข้าวเป็นอาชีพหลักของชาวบ้านแถวนั้นอยู่แล้วเกี่ยวข้าวเสร็จอะไรเรียบร้อยนะครับนี่เด็กๆก็มาร่วมขบวนแห
อื่
กัน
ม
นะฮะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับอ นอกจากมีขบวนแห่ทั่วๆไปแล้วนะคุณรัชนี
ค่ะ
เขาจะมีพิธีอัญเชิญพระอุปคุตครับ นะฮะ
พระอุปคุตคือ
อัญเชิญพระอุปคุตนะครับ
เป็นพระอรหันต์ไหม
ก็เป็นพระอรหันตสาวกรูปหนึ่งของ เอ่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ว่าพระอุปคุตนี่เป็นพระสงฆ์สาวกที่เกิดหลังพระพุทธเจ้าน่าจะประมาณ หลังจากท่านนิพพานไปแล้วประมาณสักสองร้อยปีนะคุณรัชนี
ค่ะ
แต่ว่าท่านเป็นพระมีชื่อเสียง
อืม
ก็เลย เอ่อมีการกล่าวขวัญถึงบันทึกไว้เยอะ เรื่องราวของพระอุปคุตนะครับ
เป็นเป็นพระที่
เเป็นพระที่เก่ง
อุดมสมบูรณ์ใช่ไหม
ท่านเป็นพระที่เก่งเรื่องการสอน
อ๋อ
เป็นพระที่มีฤทธิ์นะครับสยบ บรรดานาคทั้งหลายนะครับแล้วก็ท่านก็ไปสวรรค์นรกแล้วก็เอาเรื่องต่างๆเหล่านี้มาเล่า
อืม อื
นะครับหรือว่ามาสอนญาติสอนโยม
ม ค่ะ
นะฮะว่ากันว่าเวลาจำพรรษานู่นท่านไปจำพรรษาอยู่สะดือทะเลว่างั้นนะฮะ
โอ้
ก็ต้องมีฤทธิ์มีเดชพอสมควรอันนี้เขาเล่าเป็นตำนานมานะ
อันนี้เรื่องเล่าเรื่องเล่า ค่ะ
เออก็เลยกลายเป็นตำนานพระอุปคุตนะครับเออบางบางที่เขาบอกว่าตักบาตรพระอุปคุตกลางคืนน่ะเห็นไหมนะครับอะไรอย่างนั้นแหละนะฮะท่านผู้ชมครับ
อ๋อ ค่ะ
นี่ก็มีอยู่ใน ประเพณีบุญกุ้มข้าวก็จะเห็นว่าที่เขาเอามาทำเอ่อเป็นอาคารเห็นไหมฮะ
อืม สวยเนาะ
เอออันนั้นนะฮะโอ้โห ดูสิครับ
ข้าวทั้งนั้นเลยนะ
เป็นรวงข้าวนี่แหละครับท่านผู้ชมฮะ นะเพื่อเป็นการเอามาเฉลิมฉลองแล้วก็บูชา
อืม
นะครับเอาข้าวมาบูชานะฮะองค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับตามความเคารพนับถือของชาวพุทธเรานะฮะ
ค่ะ
อะไรก็นึกถึงพระนึกถึงเจ้านะครับ
ค่ะ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะ
เออ ทำบุญได้ข้าวใหม่นี่ก็อยากจะ
ถวายพระ
สีข้าวไปนะครับ
อืม
แล้วก็หุงข้าวนึ่งข้าวเอาข้าวใหม่ๆไปถวายพระนะ
อืม อืม
เออคนไทยเราเป็นแบบนั้นเนาะ
อืม ค่ะอ่ะ
เออ
จากบ้านแกนะ
ครับบ้านฉันบ้านฉัน
อืม จากบ้านแกฉันไม่พาไปบ้านฉันหรอก
อืม
เพราะว่าบ้านฉันเนี่ยไม่มีทะเล
อ่า อ่า
เนี่ยจะพาลงใต้
เออไปลงใต้นี่
ไปลงใต้
ไปไหนอ่ะไปใต้หนู
<laughs> สำเนียงสำเนียงได้ไหม
อืม
พาไปดูทะเลแหวกสันหลังมังกรที่เกาะพลองนะคะ คุณผู้ชมคะ นั่งเรือออกไปค่ะ จากท่าเรือท่าเลนจังหวัดกระบี่ แล้วก็ท่าเรือบางโรงจังหวัดภูเก็ตนะคะ จะขึ้นท่าไหนก็ได้นะ แต่ให้มุ่งหน้าไปที่เกาะยาวน้อย
อื
อำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงาค่ะ
ม
ที่มองเห็นอยู่นู่นละค่ะ
ครับ
เป็นจุดท่องเที่ยวที่ห้ามพลาดและอันซีน เพราะว่าเราจะได้สัมผัสกับทะเลแหวกสันหลังมังกรเกาะพลอง เป็นเกาะเล็กๆที่อยู่ห่างจากเกาะยาวน้อยไปทางทิศเหนือสักสามกิโลเมตร โอ้โห ทำไมมันชัดเลยขนาดนี้ และยาวด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะ เกาะนี้ไม่มีคนอาศัยอยู่ค่ะ แต่อยู่ในเขตตำบลเกาะยาวน้อยนะคะ อำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงา พอน้ำลงเนี่ยจะเห็นสีสันแบบนี้ เป็นสันดอนทรายยาวแล้วก็คดเคี้ยวทอดยาวจากตัวเกาะพลองไปยังเกาะยาวน้อยระยะทางกว่า สองกิโลเมตร นี่คือวันที่น้ำลงต่ำสุดๆนะคะ มันเกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เรียกว่าสันหลังมังกรเกาะพลองขึ้นมา นักท่องเที่ยวมีโอกาสได้สัมผัสอากาศหรือว่าบรรยากาศที่มันเป็นแบบเนี้ยมันหายากมาก ลายล้อมไปด้วยน้ำทะเลสีฟ้า สีเขียว มรกต มีความ อันซีน เพราะว่าหมู่เกาะล้อมรอบนะคะ
อ
มองไปไหนก็จะมีแต่เกาะเกาะเกาะทั้งนั้นเลยค่ะ
ืม ครับ
นี่พลาดไม่ได้เลยนะคะ คุณผู้ชมคะ
อืม
การเดินทางไปเกาะยาวที่สันหลังมังกรตรงนี้เนี่ย ท่านจะต้องใช้เรือหัวโทงของชาวบ้าน
อืม
เพราะว่าระหว่างทางจะได้เห็นวิถีชีวิตของชาวประมงพื้นบ้านนะคะ นั่งเรือแค่ ยี่สิบ นาทีก็ไปถึงแล้วค่ะ เป็นจุดหมุดหมายที่ไปติดต่อกลุ่มท่องเที่ยวชุมชนในพื้นที่เกาะยาวน้อยได้เลย ชาวบ้านก็จะมีเรือให้บริการเนี่ยหลายลำเลยนะคะ
อืม
โอ้โห นี่สวยสวยสวย แล้วก็เหมือนกับผืนแผ่นดินใหญ่เลยเนาะ
อ
โอื
ม
กลางทะเลแท้ๆเลยนะ
ครับ
ต้องเอารองเท้าแตะนะไปเด
เออ
ิ
แล้วก็เหมือนกับทำเป็นถนนเอาไว้เลย
น เหมือนเลยอ่ะ
เนาะ
เหมือนกรมทางหลวงไปทำถนนไว้กลางทะเลเลยอะค่ะเออ
เอ อ ครับสวยก็สวยแต่ว่ามันจะมีเฉพาะช่วงเวลาที่น้ำทะเลลงลดลงเท่านั้นนะครับโอ้ตอนผมผมว่าผมเคยไปครั้งหนึ่งนะแต่ว่าตอนที่เราไปเนี่ยมันใช่ที่นี่ไหมคุณรัชนี
น้ำลง อืมใช่
ผมไม่แน่ใจนะ
อืม
เออ แต่เออสงสัยจะไม่ใช่หรอก
คนละที่เราไปเนี่ย
แต่ว่ามันมันมันก็มีหลายที่นะที่เป็นแบบนี้แต่ตรงนี้น่าจะแบบ
ใช่ มันยาว
ทั้งยาวแล้วก็ทั้งสวยงาม
ชัด อ่า มี มีความยกขึ้นมาสูงมาก
เอ่อบางที่มันอาจจะเป็นแบบเล็กๆน้อยๆนะครับไม่เยอะมาก
อะฮะ ตอนเราไปเนี่ยเราไปเดินน้ำยังแข้ง ครึ่งแข้ง
อืม
คือมองเห็นไม่ใช่ที่นี่
อาจจะไม่ใช่ที่นี่หรอก เอออาจจะไม่ใช่ที่นี่
ค่ะต้องไปใหม่ค่ะพี่
เพราะว่าที่นี่มันโอ้โหดูสิครับเหมือนถนนเลย
อา ต้องไปใหม่นะคะทีมงานคะ
เนาะ สวย เออนี่อยู่ที่จังหวัดพังงาครับ
ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
อุ้ยไปนู่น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 ยา
ต้อง ต้องรีบไปนะคะ <chuckles>
วไปนู่นเลยนู่นนะเห็นไหม
โอ้ สวยจริงๆ
ครับผม
ค่ะ
อ่ะก็ไปเที่ยวกันได้นะครับ
ค่ะ
อ้าวยังมีเวลาอยู่ไหมฮะ
มีค่ะ
ถ้ามีเวลานะครับเราจะพาไปดูนะฮะที่นี่เขาบอกว่าสูงวัยแต่ไม่ไร้ค่านะจ๊ะเออสูงวัยแต่มีค่าเสมอ
แปลว่า เออ
นะครับไปดูเรื่องราวนี้นะครับกลุ่มผู้สูงอายุบ้านแผ่นดินธรรมจังหวัดนครราชสีมาครับ เขารวมกลุ่มกันสร้าง งานนะครับสร้างรายได้ยามว่าง
อืม
โดยมีการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นจักสานนี่นะครับเป็นการสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะครับเป็นกลุ่มผู้สูงอายุบ้านผมนี่แหละครับจังหวัดนครราชสีมาตำบลลาดบัวขาวอำเภอสีคิ้วนะครับเขาก็มี การทำกิจกรรมจักสานยามว่างนะครับเอาเส้น เส้นอะไรครับเส้นพลาสติกนะฮะหรือว่าขวดน้ำพลาสติกเนี่ยครับหรือว่าวัสดุเหลือใช้ มารีไซเคิลสานเป็นตะกร้า ได้ทั้งไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่ นะครับ นี่สวยไหมครับสีสันก็หลากหลาย
ผูกโบด้วย
เอาไว้ใส่แก้วเอ่ยใส่ข้าวใส่ของทำแม้กระทั่งที่ใส่แก้วเก็บความเย็นนะคุณรัชนี
อืม
นี่แหละครับภูมิปัญญาล้วนๆเลยนะฮะที่คุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
นะครับเขาทำกันมีทุกรูปทรงนะฮะการออกแบบมีทรงสี่เหลี่ยมก็มีกลมก็มีทรงสูงกระเป๋าสานแบบแฟชั่นก็มี
อืม
นะครับรูปแบบก็หลากหลาย ขายไม่แพงแล้วครับ เริ่มต้นที่ ใบละห้าสิบบาท นะก็ลดหลั่นไปนะครับใบละห้าสิบบาทนะครับ ถามว่าใช้ได้นานไหมนานแน่นอนครับตะกร้าเหล่านี้มีความคงทนแน่นอน
อืม ขายไม่แพงนะ ห้าสิบ บาท <chuckles> ถูกมากเลยค่ะ
ไม่ไม่ไม่แพงไม่แพง เออไม่แพงเลย แล้วก็ชาวบ้านเนี่ยครับนอกจากจะทำจักสานแล้วยังมีการตัดผ้า ผ้าซิ่น
อ
นะครับตัดผ้าซิ่น
ืม
พวกเสื้อลายดอกเสื้อลายกระเช้านะ
อืมค่ะ
สงกรานต์กำลังจะมาแล้วนะฮะสั่งชาวบ้านได้นะ
อา โอ้
นี่เสื้อลายดอกเสื้อลายกระเช้านะครับ
สั่งทางไหนอะ?
เออเอาไว้สำหรับมาใส่เล่น ประเพณีสงกรานต์กันนะครับท่านผู้ชมครับ
อืม ค่ะ
ก็เป็นกลุ่มแม่บ้านหัวหน้ากลุ่มผู้สูงอายุก็คือคุณพี่พิมพิสาคุณพี่พิมพิสาเนี่ยบอกว่าเหตุผลที่มารวมกลุ่มกันเพราะว่าต้องการจะ เอ่อให้ผู้สูงวัยนะครับได้แบ่งเบาภาระครอบครัวบ้างเพราะแต่ละคนก็อายุมากแล้วจะออกไปทำงานนอกบ้านเหมือนคนหนุ่มคนสาวมันก็ไม่มีเรี่ยวมีแรงแล้วครับแต่อยู่บ้านเฉยๆถ้าไม่ทำอะไรมันก็จะรู้สึกหดหู่
อืม
นะรู้สึกเหงาเกินไป
ค่ะ
บางคนเนี่ยเหงาไปเหงามากลายเป็นโรคซึมเศร้านะคุณรัชนีก็เลยคิดว่าเราน่าจะหากิจกรรมที่มันเบาๆเหมาะสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยทำแล้วก็สร้างรายได้ด้วยมากน้อยก็ช่างมันนะครับเขาก็เลยเออได้งานจักสานงานตัดเสื้อผ้าเสื้อผ้าลายกระเช้านะครับ
อืม อื ม
เอามาทำกันเอ้าก็
ด
มีออเดอร์มานะก็มีรายได้จะมากจะน้อยก็ถือว่านะครับดีกว่านั่งซึมเศร้าอยู่ซื่อๆเด้พี่น้อง
ีเออ นั่งซึมเศร้า
เออนั่งซึมเศร้าอยู่ซื่อๆเด้
อืม
นะครับใครสนใจก็เบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวขึ้นให้เลยดีกว่านะฮะ ศูนย์ เก้า หก สอง สาม เจ็ด สี่ สาม เจ็ด สอง
ช่วยชาวบ้านช่วยคุณยายยายคุณย่า
นะครับก็คุณย่าคุณยายเนาะเผื่อว่า
มีออเดอร์ อันนี้ใส่ขวดน้ำได้
จะใช่ใส่ไปเล่นสงกรานต์ดีเลยนะเนี่ย
เออ
เพราะว่าเปียกยังไงก็
ไม่เปียกอ่ะ
อ่าไม่เสียหาย
อันนี้มีฝาด้วย
เปียกยังไงก็ไม่เสียหายนะครับเอออ่ะไปฟังดูนะฮะหัวหน้ากลุ่มเขา
อืม
จุดเด่นก็คือเราเราจะเป็นงานตะกร้าที่แบบว่ามีแต่พวกผู้สูงอายุนะคะ มีพวกผู้สูงอายุมาทำแล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยจะได้มีสมาธิ แล้วทำให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตนะคะแล้วก็เรามารวมกลุ่มกันก็ต้องการไม่ให้ผู้สูงอายุแบบมองตัวเองเหมือนคุณไร้คุณค่าแล้วก็เหงาเป็นโรคซึมเศร้า เราก็เลยได้รวมตัวกันจับกลุ่มมาก็ถ้าผู้สูงอายุได้มีงานทำได้มีรายได้มานิดหน่อยเขาก็พอใจนะคะ พอใจแล้วก็มีความสุขกับรายได้ที่เขาได้รับ
นี่นะครับอ้าวก็ส่งเสริมได้นะฮะท่านผู้ชมครับโทรไปสั่งได้นะฮะเผื่อว่า
ส่งทั่วประเทศ
เขาอาจจะทำได้ไม่มากเขาก็จะได้เตรียมทำเนาะ
ค่ะ จ้ะ
ครับผมเบอร์โทรศัพท์อยู่หน้าจอแล้วนะครับ
ค่ะ ดิฉันจะถ้าสั่งมาแจกเนี่ยก็ดีเหมือนกันเนาะมาเป็นของขวัญเนาะคุณกำภู
ครับ อือฮึ ครับเออ
อ่ะย่ายายทั้งหลายอาจจะไม่ถนัดงานสาน ลองถนัดงานปลูกดูไหมคะ
อืม
ปลูกอะไรที่มันดูแลง่ายๆ แล้วเวลาเก็บเนี่ยมันได้เป็นกอบเป็นกำ
ครับ
แนะนำเลยค่ะ มะขาม มะขามเปรี้ยว
อืมอืม
มะขามเปรี้ยว เอามาทำมะขามเปียกอะค่ะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างนะคะ
อืม
สองตายายที่เป็นเกษตรกรปลูกมะขามยักษ์ ยี่ เอาไม่ใช่ยี่สิ สองร้อยเจ็ดสิบต้น ปลูกไว้นานแล้วนะคะ แต่ว่าความที่มะขามเนี่ยมันอายุยืนเป็นร้อยร้อยปีนะคะ มันก็เลยให้ผลผลิตแบบยาวๆ
อืม
และที่สำคัญใส่ปุ๋ยปีละครั้งค่ะคุณกำภู
อื
มะขามเนี่ยเชื่อไหมคะ
ม
ใส่ปุ๋ยปีละครั้ง เท่านั้นเองค่ะ
อืม
แล้วเวลาเก็บนะคะ รอให้มันสุก แล้วก็เก็บลงมาแกะขายรายได้ปีหนึ่ง สี่แสนบาท และมันก็เพิ่มขึ้นทุก้ปีทุกปีด้วย
โอ โห
คุณตาอุทัยบัวพันธ์ค่ะ แกปลูกมะขามยักษ์นะคะ และก็บอกว่ามันเป็นพืชที่จริงๆก็ปลูกแซม สมัยก่อนเนี่ยปลูกมะนาว แล้วก็เลยปลูกมะขามแซมตอนนี้กลายเป็นหลักไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
เพราะว่ามะนาวเขามีอายุเก็บเกี่ยวไม่กี่ปีเขาก็ไปแล้ว แต่ว่ามะขามเนี่ยอยู่กันเป็นร้อยปีเลย
อืม
ที่สำคัญราคามันแพงขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีปีไหนที่มันจะตกต่ำเลยนะคะ
อืม
ตอนนี้รู้สึกจากกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ครับ
แล้วปลูกแค่สามปีเนี่ยมันเริ่มให้ผลผลิตแล้วด้วยนะคะ
อื
แล้วสามารถเก็บได้ถึงแปดเดือน
ม
โอ้โห
ครับ
คือแกปลูกเยอะอะเนาะ สองร้อยเจ็ดสิบต้น
คือคือมะขามหน้าฤดูมะขามไม่ถึงร้อยห้าสิบหรอกครับ
ถ้าฤดูเยอะๆเยอะ
ถ้าฤดูเอ่อถ้าฤดูที่มัน ไม่ใช่ฤดูเนี้ยเป็นฤดูมะขาม
ๆ อ่า ออกเยอะๆประมาณเท่าไหร่คะ
เพราะฉะนั้นมันจะไม่ไม่ถึงร้อยห้าสิบหรอก ประมาณหกสิบบาท โลละนะ
อืม เหรอ
เออเอาข้อเท็จจริงนะครับเอ่อช่วงเนี้ยนะครับมะขามออกทั่วประเทศเพราะว่ามันเป็นฤดูกาลของเขา
อ่า
ก็ประมาณหกเจ็ดสิบ
มะขามเปียกนะ
อ่ะมะขามเปียกนี่แหละครับแกะเม็ดนี่แหละครับหกสิบเจ็ดสิบบาท
ถ้างั้นเราเราสามารถเก็บเอาไว้รอฤดูกาล
เก็บเก็บคุณต้องแช่ใน
แช่เย็น
เอ่อเย็นแบบช่องฟรีซเลยนะ
อ๋อ ฟรีซเลยใช่ไหมคะ
แช่แข็งเลยนะ
อืม
ถ้าเป็นแช่ธรรมดาก็ก็ไม่ได้นะครับไม่นานก็ต้องแช่ห้องเย็นน่ะ
ค่ะ คือคุณตาเนี่ย
คล้ายๆแบบห้องเย็นเลย
คุณตาอยู่ที่ที่ภาคใต้นะพี่กำภูตลาดภาคใต้เนี่ยเครื่องแกงเขาใช้นะ
ครับ เออใช่ใช่ใช่
อยู่สตูลนะคะอำเภอมะนัง เครื่องแกงเขาต้องใช้มะขามเปียกนะคะ
ครับ
ก็ไม่รู้อ่ะ
นู่นแหละครับหน้าไหนครับหน้าฝนนู่นแหละมะขามก็จะเริ่มแพงละ
เออ ถึงจะ แพงใช่ไหม
นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่ฤดูกาลื
อ ม
นะครับปาเข้าไปบางทีร้อยห้าสิบสองร้อยยังเคยมีเลยนะ
อืม อืม เนี่ยก็จ้าง
โลนึงอ่ะ
แกก็จ้างคนเฒ่าคนแก่นะคะ
เออ
มาแกะเม็ดนะคะ
ครับ
ก็คิดเป็นกิโลกิโลไปกิโลละสิบหกบาทแล้วก็ว่าไปลองฟังดูนะคะ
ครับ
ให้ผลผลิต
สูงสุด สูงสุดผลผลิตก็ถ้าช่วงแรกๆโลร้อยนี่ก็ต้นหนึ่งประมาณแปดพันสูงสุดก็หมื่น กิโลละร้อยอ่ะ แต่ตอนหลังจากนั้นเราก็เก้าสิบแปดสิบเจ็ดสิบพอของเราเยอะแต่ว่าขวักมันจะโตขึ้น
ครับ
ก็รายได้เฉลี่ยแล้วก็ใกล้เคียงกันขายอ่อนกับขายขายฝักใหญ่
คือสามารถเก็บเกี่ยวได้ตั้งแต่มะขามอ่อน
ใช่ ตั้งแต่เริ่มแรกก็หลังเมษาก็ออกเลย นั่นน่ะผมส่งมาสองเดือนกว่า ไม่ถึงสามสิบต้น ผมมันเป็นเยอะอ่ะมันแถวพวกนี้เป็น แถวข้างๆจะเป็นเยอะมากเลยต้นประมาณร้อยโลสองร้อยโลคิดตัวถ้าถ้าโลโลร้อยอ่ะ ต้นต้นหมื่นต้นแปดพัน รวมแล้วฝักใหญ่ฝักเล็กก็ตีว่าต้น ตกห้าพัน
ก็สรุปว่าเป็นเป็นพืชเกษตรที่ที่ดีนะครับแต่ว่าคนก็ยังปลูกน้อยคือปัจจุบันเนี้ย นะครับ ตลาดมันกว้างขึ้น
อืม
นอกจากทำเป็นพวกอาหารน้ำพริกต่างๆครับ ตอนนี้ไปเรื่อง
สกินแคร์
อ่าเป็นสมุนไพรเป็นเรื่อง
เป็นสปา
สปาเป็นอะไรต่อมีอะไร
สครับขัดผิว
ตลาดมันไปได้ไกลมาก
เอออันนี้น่าสนใจแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าถ้าปลูกมะขามแล้วก็คือมะขามเลยนะเพราะว่าใต้ต้นมะขามก็ปลูกอะไรไม่ได้อีกแล้วนะ
นะ เออ เปรี้ยวแล้วก็ดินดินแถวแถวนั้นก็จะเปรี้ยวนะครับ
เปรี้ยวไปหมด เออ ค่ะ
ปลูกผักอะไรก็จะไม่ขึ้นละ
ใบที่ร่วงมาก็ทำให้ดินเปรี้ยวใช่ไหมอืม
นะฮะ อืมก็ต้องแบ่งแยกว่าโซนไหนปลูกมะขาม
อืม
โซนไหนก็ปลูกอย่างอื่นพืชบางชนิดเนี่ยมันสามารถปลูกรวมๆผสมได้แต่ว่ามะขามเนี่ย
สวมแซมอืม ไม่น่านะ
ก็รวมกับอย่างอื่นยากหน่อยนะครับเออ
ที่บ้านคุณกำภูเนี่ยเห็นปลูกมังคุดไม่ใช่ละมุดใช่ไหม
ครับ เออ
ละมุดผสมกับมะขามเบียดกันอยู่อย่างนี้เลยค่ะ
เออ
กิ่งประสานกันอยู่อย่างนี้เลย
ก็ได้อยู่มนุษย์เออละมุดผมก็ละมุดผมก็เคยหวานมากๆก็ออกมาแบบว่าหวานน้อยลงนะครับเออมันรากมันไปพันกันอยู่ข้างล่าง
เออแต่ละมุดได้อยู่นะ <laughs> มันผสมพันธุ์กันหรือยังไง คุณก็พูดไป เออ